สวัสดีวันนี้กับสูตรทะลวงหลอดเลือดกับสมุนไพรที่เห็นง่ายๆใกล้ๆตัวค่ะ อยากให้หลายๆคนไปหามากินมาทาน ถ้าท่านมีปัญหาไขมันความดันหัวใจ รวมถึงไตและปัญหาโรคภูมิแพ้ ส่วนวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆใกล้ๆตัวอย่างพริกสด ดอกอัญชันจะใช้แบบสดหรือแบบแห้งก็ได้ค่ะ ขิงแก่กระชาย ซึ่งเป็นสมุนไพรร้อนช่วยบำรุงสุขภาพ ช่วยลดเบาหวานความดันได้ดีจริง ตะไคร้และน้ำผึ้งเมื่อหาส่วนผสมทั้งหมดครบแล้ว ฟังให้จบและทำตามค่ะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เมื่อวัตถุดิบพร้อมเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้วัตถุดิบเราก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราใช้ทุกอย่างอัตราส่วน1:1นะคะ ทำกินเองเราจะใช้อัตราส่วน1:1ไม่ว่าขิง1ขีด กระชาย1ขีด ตะไคร้1ขีด ดอกอัญชันประมาณ1กำมือ ขิงหั่นแว่น กระชายจะบุบทุบหรือจะหั่นแว่นก็ได้ ตะไคร้เราจะทำการหั่นแว่นหรือบุบทุบได้ทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วใส่ลงหม้อและทำการเติมน้ำให้ท่วมสมุนไพร ฉะนั้นอัตราส่วนของน้ำและสมุนไพรขึ้นอยู่แต่ละบ้านเวลาทำให้ดูและสังเกตว่าเติมให้ท่วมสมุนไพรในปริมาณที่เราใช้อยู่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปเคี่ยวในไฟอ่อนๆ ตั้งเคี่ยวจนกว่าสมุนไพรจะสุกหอมหรือใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที สังเกตเลยว่าสมุนไพรเปลี่ยนสีน้ำมีความเข้มข้นขึ้นและส่งกลิ่นหอม หลังจากนั้นเราจะปิดเตาและนำไปกรองใช้เฉพาะส่วนน้ำ
และเมื่อพักน้ำสมุนไพรจนอุ่นแล้วถึงขั้นตอนและวิธีการแนะนำการกินการทานแล้วค่ะ แนะนำให้ทานช่วงอุ่นๆในมื้อเช้า ก่อนอาหาร 5-15 นาที ถ้าใครที่มีปัญหาความดันไขมันเบาหวานนอนกรนค่ะ มันบอกเลยว่าสูตรนี้ดีจริง คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนสูตรนี้ก็สามารถใช้ได้ ภูมิแพ้ ทำกินทำทานดูค่ะ 15-20 วันมนบอกเลยอาการเหล่านั้นจะดีขึ้นช่วยลดไขมันในเลือดได้ชัดเจนจริงๆ ทานช่วงเวลาอุ่นๆ ก่อนมื้ออาหารเช้าทุกวัน 15-20 วัน ผลชัดเจนแม่ไปทำกินทำทานกันค่ะ สูตรดีๆ สมุนไพรบ้านๆที่หาง่ายๆใกล้ๆตัว แนะนำเลยว่าดีจริง ส่วนใครที่อยากจะเพิ่มสรรพคุณทางยาดีๆ แนะนำให้เติมน้ำผึ้งได้นะคะ ส่วนใครที่บอกว่าไม่ชอบความหวานอยากจะทานแบบนี้และทานแบบนี้ได้ไม่ว่ากัน เพราะมนอยากจะบอกเลยว่าน้ำผึ้งก็เป็นส่วนดีๆของสมุนไพรไทยที่ช่วยทำให้ร่างกายของเราปรับสู่สมดุลได้ค่ะ ใครที่มีปัญหาสุขภาพอย่างที่มนแนะนำมาอย่าลืมทำกินทำทานเป็นประจำติดต่อกัน 15-20 วันดีจริง สมุนไพรไทยที่หลายคนเมื่อรู้สรรพคุณแล้วควรจะนำมาทำกินทำทานเพื่อทานเป็นยารักษาโรคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ